ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน ร่วมกิจกรรมวันแรงงานแห่งชาติ ประจำปี 2568
สวัสดีค่ะ พี่น้องผู้ใช้แรงงานทุกท่านค่ะ เนื่องในโอกาสวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดนครสวรรค์ประจำปี 2568 ดิฉันนางสาวชุติพรเสชัง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ขอส่งความปรารถนาดีและความระลึกถึงมายังผู้ใช้แรงงานทุกภาคส่วนในจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งทุกท่านถือเป็นกำลังสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจ สังคม และการพัฒนาท้องถิ่นให้มีความเจริญก้าวหน้า มีความมั่นคงและยั่งยืน จังหวัดนครสวรรค์มีความมุ่งมั่นที่จะสนับสนุนนโยบายในเรื่องของการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้ใช้แรงงาน ในเรื่องของการพัฒนาทักษะอาชีพ เพื่อเพิ่มศักยภาพในการทำงานให้ดียิ่งขึ้น ในการสร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่เปิดกว้างให้เกียรติให้โอกาสโดยไม่เลือกปฏิบัติเพราะเหตุแห่งเพศสภาพ หรืออัตลักษณ์ทางเพศที่แตกต่างกัน จังหวัดนครสวรรค์จึงร่วมกับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ หน่วยงานภาคราชการต่างๆ สมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ สาขาภูมิภาคจังหวัดนครสวรรค์ หน่วยงานภาคเอกชน หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ได้จัดกิจกรรมวันแรงงานแห่งชาติเป็นประจำทุกปี เพื่อเป็นการยกย่องและชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของพี่น้องผู้ใช้แรงงาน และเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างนายจ้าง ลูกจ้าง และเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองวันแรงงานแห่งชาติ อีกทั้งเป็นการรณรงค์และก็ประชาสัมพันธ์ให้นายจ้าง ลูกจ้างประชาชนทั่วไป ได้ตระหนักถึงคุณค่าของผู้ใช้แรงงานที่ทำคุณประโยชน์ให้กับเศรษฐกิจของประเทศอีกด้วยนะคะสำหรับการจัดงานวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดนครสวรรค์ประจำปี 2568 นี้ เราได้จัดขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ 1 พฤษภาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาที่ชั้นใต้ดินห้างสรรพสินค้าวีสแควร์พลาซ่าจังหวัดนครสวรรค์ ภายใต้แนวคิดแรงงานก้าวหน้า พัฒนาฝีมือ ยึดถือความปลอดภัย เทิดไท้องค์ราชัน โดยในวันดังกล่าวนะคะก็จะมีกิจกรรมมากมาย เช่น การบริจาคโลหิต ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 8 จังหวัดนครสวรรค์ ระหว่างวันที่ 28 เมษายน ถึงวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 มีการเดินริ้วขบวนรณรงค์ตั้งแต่ที่ทำการไปรษณีย์สาขาสวรรค์วิถี ไปจนถึงชั้นใต้ดินห้างสรรพสินค้าวีสแควร์พลาซ่านครสวรรค์ การยื่นข้อเรียกร้องนะคะของสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ สาขาภูมิภาคจังหวัดนครสวรรค์ การประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง การแข่งขันกีฬาชูตบาสเกตบอล และกีฬาปาเป้า และก็มีการคัดกรองเรื่องของสุขภาพจิตโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์ กิจกรรมคัดกรองมะเร็งนรีเวชของศูนย์วิทยาศาสตร์ที่ 3ค่ะซึ่งในส่วนของกิจกรรมต่างๆ นี้ดิฉันจึงขอได้เชิญชวนผู้ใช้แรงงานนะคะนายจ้างแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมถึงพี่น้องประชาชนทั่วไปได้เข้าร่วมกิจกรรมภายในงาน และร่วมบริจาคโลหิต ทั้งนี้ในการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ร่วมกิจกรรมก็สามารถที่จะแจ้งความประสงค์ที่จะเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ได้นะคะที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน หรือแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ โดยมีช่องทางการติดต่อสามารถที่จะสแกน QR Code เพื่อตอบแบบตอบรับได้นะคะ โดยในโอกาสวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดนครสวรรค์ประจำปี 2568 นี้ ดิฉันในนามของจังหวัดนครสวรรค์ก็ขออวยพรให้ผู้ใช้แรงงานจังหวัดนครสวรรค์ทุกท่าน ได้ประสบแต่ความสุขความเจริญ ความสำเร็จมีความมั่นคงในชีวิต และครอบครัวอบอุ่นสมบูรณ์พร้อมด้วยมีความสุขกายสุขใจมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ร่วมพิธีเปิดงาน Six Cities One Amazing Experience มหกรรมของดีวิถีอันดามัน เมื่อเวลา 17 นาฬิกาวันที่ 24 เมษายน 2568 ที่สนามกีฬากลาง จังหวัดนครสวรรค์พลตำรวจเอกสมศักดิ์ จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ร่วมพิธีเปิดงานตามโครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของกลุ่มจังหวัดภาคใต้ ฝั่งอันดามัน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 งานมหัศจรรย์ของดีวิถีอันดามัน โดยมีนางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานเปิดงาน โดยจังหวัดสตูลกำหนดดำเนินโครงการตามแผนปฏิบัติรายการประจำปีของกลุ่มจังหวัดภาคใต้ ฝั่งอันดามัน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 โครงการส่งเสริมเชื่อมโยงช่องทางการตลาดยกระดับการจำหน่าย ผลิตภัณฑ์โอท็อปอันดามัน กิจกรรมงานมหกรรมจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าโอท็อปและกิจกรรมสาธิต และส่งเสริมการตลาดผลิตภัณฑ์โอท็อปเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้มีการจับจ่ายใช้สอยชาวประชาชนและจ้างงานเพิ่มมากขึ้น และเพื่อให้ประชาชนได้มีช่องทางในการเลือกชื่อสินค้าอุปโภคบริโภคมีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตประจำวันในราคาประหยัดได้มากขึ้นกลุ่มเป้าหมายได้แก่ผู้ประกอบการในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคใต้ ฝั่งอันดามัน 6 จังหวัด กระบี่ตรังพังงาภูเก็ต ระนองและสตูลจำนวน 150 รายดำเนินการใน 4 ภูมิภาคภูมิภาคและ 1 ครั้งดำเนินการภาคกลาง ระหว่างวันที่ 23 ถึง 27 เมษายน 2568 ที่สนามกีฬากลางจังหวัดนครสวรรค์ อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์